ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะ ให้ผ่อนคลาย ลำคอบ่าไหล่ แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย บริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวเลยนะจ๊ะ ปรับท่าทางเราให้ถูกส่วน ให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายสบาย ภาคบ่ายนี้อากาศก็ยังสดชื่นอยู่ ไม่ร้อนไม่หนาวก็ลองสบาย เหมาะในการ เจริญสมาธิภาวนามาก ให้ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง แล้วก็นึกถึงบุญ ทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา ในบุญญกิริยาวัตถุ10มีวัตถุทานเป็นต้น ตั้งแต่ มีส่วนร่วมสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลถนนหนทาง ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ให้ข้าวปลาอาหารเสื้อผ้า ยารักษาโรค แด่เพื่อมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลาย กระทั่งไปถึงเนื้อนาบุญ และทำบุญใน แหล่งแห่งทักขิไณยะ แหล่งแห่งบุญญเขต ทอดกฐินบ้างผ้าป่าบ้าง ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ทุกๆบุญ แล้วก็บารมี10 ทัศ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญา วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่เป็นความดีของเราทั้งหมด ตั้งแต่ความดีเล็กๆขยายใหญ่ขึ้น ในระดับปานกลาง กระทั่ง ใหญ่ มารวมหมดเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่7เป็นดวงใสๆ ใส คล้ายๆกับเพชร ที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรืออย่างน้อยก็ใส เหมือนกับ กระจกบ้างน้ำแข็งบ้าง น้ำค้างบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ให้ใสใส สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันนะ แต่ไม่แสบตา ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ มันนึกให้ติดเป็นนิสัยเลยนะจ๊ะ ในทุกอิริยาบถ ทุกกิจกรรม ใหม่ๆก็ ยากสักนิดหนึ่งแต่ไม่มาก ค่อยๆทำความคุ้นเคยไป ตอนช่วงแรกๆก็จะเป็นความรู้สึกว่ามีอยู่ ไปก่อน มีดวงบุญอยู่ไปก่อนนะจ๊ะ เป็นดวงใสๆ แล้วเราก็หมั่นนึกบ่อยๆ นึกได้ทุกคนทุกแห่งแม้ในห้องน้ำเราก็นึกได้ จะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันขับถ่ายได้ทั้งนั้น ไม่บาปนะจ๊ะ นึกไปอย่างสบายๆให้ติดเป็นนิสัยเลยใจจะได้ใสๆจากการที่ เรา นึกบ่อยๆให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตเราจริงๆทั้งทางโลกและทางธรรมนะ ถ้าใจของเราใสซะแล้วเนี่ย ความคิดของเราก็จะคิดดี คำพูดดี การกระทำดี ใจก็สบายกายก็สบาย ทั้งตัวเราแล้วก็ สิ่งแวดล้อม ก็จะพลอยดีตามไปด้วย ที่สำคัญคือตัวเราเนี่ย ใจมันจะใสๆ และก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย ให้ติดเป็นนิสัยนะ จนกระทั่งมันเป็นอัตโนมัติเลย ไม่ต้องมีใครมาเตือนเรา เหมือนการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอย่างนั้นแหละ เป็นนิสัย ความใสก็จะค่อยๆถูก สั่งสมทีละเล็กทีละน้อย จากที่แต่เดิมเนี่ย เรานึกภาพ ไม่ค่อยออก หรือออก แต่ก็ไม่ค่อยชัด หรือชัดแต่ตึง มันก็จะค่อยๆปรับใจไปเรื่อยทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่ง ใจมันหยุดสนิท ติดตรงกลางแหละ ติดตรงกลางกายฐานที่เจ็ดไปเอง แล้วสักวันหนึ่งใจก็จะตกศูนย์ เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วเราก็จะเห็น ความบริสุทธิ์เบื้องต้นเป็นดวงใสๆคล้ายกับที่เรานึกครั้งแรก แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน มันจะใสกว่าสว่างกว่าชัดกว่า มาพร้อมกับความสุข และความบริสุทธิ์ของใจ อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นความบริสุทธิ์ในเบื้องต้น ที่จะทำให้เราเกิดความพึงพอใจ ใจมันจะหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆแต่มั่นคง ติดอยู่ในกลางนะมั่นคง แล้วมันก็จะเห็นทั้งหลับตาทั้งลืมตา นั่งนอนยืนเองก็เห็น อยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ใจของเราก็จะมีหลักยึด แล้วก็จะเป็นที่พึ่งกับตัวของเรา ทั้งทางโลกและทางธรรม นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องหมั่นฝึกฝนนะจ๊ะในช่วงที่ เรายังแข็งแรงอยู่ เพราะตอนที่เราไม่แข็งแรงเนี่ยมัน จะทำได้ยากกว่าตอนที่แข็งแรง โดยเฉพาะช่วงท้ายของชีวิต ตอนที่เราเจ็บเราป่วยเราไข้ หมอพยาบาลผู้มาเยี่ยมไข้ก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่ง ในระดับหนึ่ง แต่ทั้งหมดเราต้องช่วยตัวของเราเอง เมื่อเรามีที่พึ่งอยู่ภายใน ใจมันใสๆความหวั่นไหวหรือประหวั่นพรั่นพรึงในมรณะภัย มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะความสุข สงบที่ได้จาก ใจหยุดนิ่ง ก็ถึงดวงธรรมภายในหรือพระรัตนตรัยในตัว เป็นองค์พระใสๆจะทำให้ เรามีความรู้สึกอยู่เหนือ ความกลัว เพราะความสุขมันมาท่วมท้น แล้วก็ จะคลายความผูกพันในทุกสิ่งจะไปหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น เรื่องร่างกายก็เป็นเรื่องของหมอไป ป่วยแค่กายแต่ใจไม่ป่วย ใจก็จะใสๆ มีความสุข เย็นอยู่ภายใน แล้วก็ภาพดีๆมันก็จะมาฉายให้เราเห็น ในช่วงท้ายของชีวิต ซึ่งจะเพิ่มความปิติสุขให้กับเรา จะนำให้คตินิมิต สว่าง นำเราไปสู่เทวโลก โดยเฉพาะดุสิตบุรีวงศ์วิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ที่เรามีเป้าหมายไว้พักกลางทางตรงนั้น มันก็จะไปได้ ตัวของเราเอง ได้กำลังบุญซึ่งเกิดจากใจที่ ใสๆเป็นตัวดึงดูดให้ภาพบุญ ภาพแห่งความดีมาฉายให้เราเห็น เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรายังแข็งแรงอยู่นะ ก็ต้องหมั่นฝึกเอาไว้ ฝึกให้ ชำนาญ ติดเป็นนิสัยเลย ดังนั้นการเจริญสมาธิภาวนานี้ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อตัวของเราเองเนี่ย ถ้าเรารักตัวเองและผู้อื่น ก็จงฝึกใจให้หยุดนิ่งๆอย่างนี้แหละ พอใจใสเรามีความสุข ความสุขของเราก็จะขยาย ไปยังคนข้างเคียง สมาชิกในบ้าน ในที่ทำงานแล้วก็ทุกคนทุกแห่ง มันจะเกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นภาคบ่ายนี้อากาศกำลังดีกำลังสดชื่น ก่อนที่เราจะสร้างมหาทานบารมีเนี่ย ก็ให้ รักษาใจให้ใสๆ ให้ถูกหลักวิชา ของการสร้าง มหาทานบารมี ก่อนทำกำลังทำ และหลังจากทำแล้วใจตั้งบริสุทธิ์ผ่องใส ปลื้มปิติใจในสิ่งที่เราได้ทำ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ ก่อนเราจะสร้างมหาทานบารมี เพราะปัจจัยทายธรรมกว่าเราจะหามาได้นั้นมันลำบาก โดยเฉพาะ ในช่วงนี้ สิ่งแวดล้อม มันทำให้เราหาทรัพย์ลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องนำมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ประโยชน์สุขกับชีวิตของเราให้ได้มากที่สุด ทั้งในปัจจุบันและชีวิตในอนาคต ในสังสารวัฏเนี่ย ในช่วงที่เราจะเวียนว่ายตายเกิด เราจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมบัติต่างๆนั้น ก็ได้การสั่งสม บารมีความดีนี่แหละ โดยเฉพาะโภคทรัพย์สมบัติซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ในการสร้าง บารมีของเราต่อไปในอนาคตต้องเกิดจาก ทานบารมี เมื่อเราได้ปัจจัยสี่มาแล้วเนี่ย ว่าเป็นสิ่งที่ยากแล้ว การตัดใจทำเนี่ยยิ่งยากกว่า เพราะทรัพย์นั้นคือความปลอดภัยของชีวิต แต่เรามองการไกลไปในภพชาติเบื้องหน้า เราจึงนำมาบริจาค ก็เป็นประโยชน์ว่าทรัพย์ที่เราได้บริจาค สละ ในการให้นี้นำออกนี้ จะเป็นประโยชน์ต่องานพระศาสนา เพื่อเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนในโลก ทั้ง ในปรโลกด้วย ผู้ที่ละโลกจากกายมนุษย์ไปแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ดีก็จะมีส่วนแห่งบุญนี้ เราจึงตัดใจทำ ด้วยความปิติใจ เต็มใจปลื้มใจ หลักวิชาเนี่ย จะทำแล้วต้องใจใสๆต้องปลื้มใจ สมบัติมันจะได้เกิดขึ้นได้ง่าย ทำน้อยก็ได้เยอะ ทำเยอะก็ได้มากเพิ่มขึ้นไป เป็นทับทวี นี่ก็เป็นหลักวิชาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นคนพบ แล้วก็มา ถ่ายทอดให้พวกเราฟัง หลวงพ่อก็นำมาถ่ายทอดต่อโดยย่อ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องรักษาใจให้ใสๆใจที่ใสเนี่ยมันจะเนื่องไปถึง ความ บริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นที่มาแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติที่ประณีต เพราะใจ ซึ่งเป็นฐานรองรับบุญนั้นมันประณีต และความประณีตที่ ง่ายตรงรัดประหยัดสุดประโยชน์สูง ก็คือใจหยุดนี่แหละที่เกิดจากการทำสมาธิ มันประณีต ละเอียดบริสุทธิ์ ความประณีตเนี่ยเวลาได้สมบัติ จะเป็นรูปสมบัติ รูปสมบัติคือกายมนุษย์หยาบก็จะประณีต ละเอียดอ่อน งดงามถูกส่วนสมส่วน แข็งแรงอายุยืน สร้างบารมีไปได้นานๆผิวพรรณวรรณะก็จะผ่องใส มันประณีต ละเอียด สมบัติก็จะได้อย่างง่าย ไม่ต้องทำงานหยาบหยาบ ที่ต้องไปต่อสู้ดิ้นรน มากมายเนี่ยได้มาอย่างง่ายๆเพราะมันละเอียด ใจเราละเอียด สมบัติที่ได้ก็จะประณีต ได้อย่างละเอียดอ่อน ไม่ได้แบบลำบากลำเค็ญหรือ แบบทุกขลาภ คุณสมบัติดวงปัญญาก็เหมือนกัน มันจะแจ่มแจ้งโดยตัวของตัวเอง การเรียนรู้อะไรต่างก็ง่าย เพราะฉะนั้น การทำใจใสๆทั้ง3 วาระ และทุกๆวาระที่ตามระลึกนึกถึง จึงเป็นสิ่งที่ต้องทำนะมันเป็นหลักวิชา ที่ มนุษย์ทั่วไปในโลกจะรู้ได้ยาก นอกจากศึกษา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วลงมือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยให้รักษา ใจให้ใสใส ตรึกนึกถึงดวงใส หายใจ หยุดอยู่ในกลาง ดวงใสใส แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป ส่วนใครคุ้นเคยกับองค์พระ จะตรึกองค์พระแทนก็ได้ หรือใครชอบหยุดนิ่งอย่างสบายๆแล้วก็หยุดนิ่งเฉยๆ ใครเข้ากลางได้ก็หยุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเคลื่อนเข้าไปตรงกลางกลางเอง เป็นไปโดยอัตโนมัติ เพราะนั้นต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ